สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ค่ะวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีคลิปสัมภาษณ์น้องเพียวอัชรพรคงยศมาฝากกันนะคะ เป็นเกมหลังจากที่ไทยเนี่ย เจอกับเยอรมนีแล้วก็พ่ายไป 1-3 เซตนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังน้องเพียวให้สัมภาษณ์กันดีกว่านะคะ ว่าเกมในวันนี้เนี่ยน้องเพียวมีความคิดเห็นว่าอย่างไร แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของน้องเพียวกันเลยค่ะ
เกมวันนี้หนูรู้สึกว่าเราแบบสู้กันเต็มที่มากค่ะ เราพยายามกันทุกแต้มทุก point เพื่อที่จะแบบเอาชัยชนะใน point นั้นๆนะคะแล้วก็ต้องยอมเยอรมันนะคะ แบบเยอรมันเขาก็สู้ทุก point เหมือนกันค่ะ คือเขาก็ไม่ยอมที่จะแบบ ให้เราทำได้ง่าย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ หนูว่ามันเป็นเกมที่สนุกแล้วก็แบบ ท้าทายทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขาเลยค่ะ
จริงๆมันก็มีความหมายนะเพราะว่าเหมือนกับทุกคนอยากเล่นเพื่อโค้ชด้วย
ใช่ เอาจริงๆอ่ะ คือมันเป็นเกมที่เราอยากทำให้อาจารย์ด่วนอยากให้เป็นของขวัญวันเกิดกับอาจารย์ด่วนค่ะ แต่แบบมันก็ไม่ได้ตามเป้าหมายของเรา แต่หนูก็เชื่อว่าวันนี้โค้ชก็มีความสุขค่ะ เพราะว่า หนูว่าโค้ชเขามองเห็นแหละว่าทุกคนพยายามจริง ๆ ที่จะแบบ คือต่อให้เราได้ลงหรือไม่ได้ลงแต่ทุกคนพยายาม support ซึ่งกันและกันเพื่อที่จะแบบทำวันนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ หนูเชื่อว่าวันนี้อาจารย์ด่วนก็น่าจะมีความสุข ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นแบบเราอาจจะไม่ได้ชัยชนะค่ะ